หลังจากนั้นก็มาพบกันที่คลิป 2 พี่น้อง สบายดีทุกๆท่าน FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะพี่น้องเนาะ
แม่ขาว 15
กำลังเตรียมพิธีสิเป็นวางเพลิงพี่น้อง
31
26 4 บ่แม่น 41 บ่
31 ติ
31 บ่
แม่น
เตรียมสิวางเพลิงเพื่อไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ หลายหม่องหลายบ่อนก็สิ
40
เฮ็ดบ่คือกันพี่น้องเอ้ย การทำศพ
41 ก็เลขปลาขาว
แต่ว่าทางฝั่งลาวส่วนหลายเขาสิใช้ไปสิพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเด้อ
อันนี้ป้าแม่ขาว 15 บ่
แต่ว่าเก็บเงินก็สิเห็นอยู่พี่น้องเนาะ
ขาว 15
แม่น เก็บเงินก็นี่ก็เลขเงิน 7378 เนาะ ตอนนี้คือทำพิธีพี่น้อง เผาแล้วพี่น้อง
เจ้าอย่าอยู่
อ้าว
จ่อยโค
พี่น้องเอ้ย
ตกใจ อยู่หยัง โอ้ย
ตื่นพี่น้องเอ้ย
อยู่เฮา
โอเค
อยู่เฮาใส่ไฟ
อยากเปลี่ยนเมียใหม่
พอจะขามันข้างออก เฮาจนตกใจ เฮาจนสิล้ม
ล้มแน่
นี่นะ เฮาเกาะไม้
เกือบล้มเนาะ
เกือบล้ม มาเด้อขวัญเอ้ย
ก็คือสิลงสุข ให้วิญญาณไปสู่สุคติเด้อ ขึ้นสู่ดวงสวรรค์เด้อ วิญญาณแม่ใหญ่เนาะ
ครึ่งนะ ได้ตั้งอยู่
ครึ่ง ครึ่ง ให้ครึ่ง
โอ้ย เฮ้ย จะมากอกพวกที่
<laughs> อยู่ป่าอยู่ดงพี่น้อง อาจสิเป็นมีไม้มีตอกของแข้งของขาเนี่ยพี่น้องเอ้ย
วันมาแล้ว
ไฟก็ลุกบ่แฮงปานใดพี่น้องเอ้ย มันบ่ลม ปกติไฟสิลุกแฮงกว่านี้เด้พี่น้อง
แม่น ปกติไฟสิลุกแฮง
มันสิลุกบุ่มบุ่ม
มีไฟอยู่ยงคงกระพันจัก
แม่นพี่น้อง
สุดท้ายก็ไปนำกันเบิด
เกิดแก่เจ็บตายมีทุกคนพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้แต่ไปช้าไปไวเท่านั้นพี่น้อง ความตายบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย บ่มีผู้ใดบ่อยากตายจักคนดอกพี่น้องในโลกนี้ ไผก็บ่อยากตายพี่น้อง บ่อยากเฒ่าบ่อยากแก่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าฮอดเวลาแล้วก็เบิดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ผู้ถือมาหน่อยมาหลายชีวิตกับพี่น้อง
โตเฮาไป
มีแต่
บ่มีไผเคยหลุดเด้อ
มีแต่ความดีเด้อพี่น้องเด้อ ที่เฮ็ดให้เฮาอันนั้นไว้ตลอดพี่น้องเอ้ย
เอาหยังมานำ ไป
ไปกับ
ไป
เกิดมาก็เกิดมาแต่โตแล้วบัดไปก็ได้หลายอย่างเติบอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นผ้าห่มหมอนโอ้แหมเลยพี่น้องไผเพิ่งกำลังลุก
จะยังมาหลอกกัน
ยังบ่ใจหลอกแล้วบ่บัดนี้ เอาแล้วดึงเลยบัดนี้ หักทิ่มแล้วนะ หลังจากนั้นก็สิ ไฟฮ้อนแฮงแล้วนะพี่น้องเนาะบ่าวเบนก็สิขออนุญาต หยุดคลิปไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ และสาวจอย ในเมื่อแล้วแล้วมาพบกันในคลิป2พี่น้อง สาวซุยเจทราย แล้วก็แม่ใหญ่ อัน จื้นพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังนั่งปรึกษาหารือกันหยังก็บ่ฮู้คือกัน หอมพี่น้องเอ้ยหลังจากมา วางแล้ว แล้วเราก็สิมาล้างน้ำอบน้ำหอมเนาะพี่น้องเนาะคือเป็น น้ำหอมนะไปล้างน้ำอบน้ำหอมก่อนนะ แล้วแหละ สาวจอยล้างแล้วเลยพี่น้อง ยังแต่บ่เบนและบ่ใจบ่ทันได้ล้าง เปลวไฟกำลังลุกขึ้นอีกพี่น้องเอ้ยลุกลามไหม้สิไหม้ฮอด เห็นเมรุแล้วพี่น้อง หลังจากเห็นเมรุแล้วก็สิ ไหม้ไปเบิด ไหม้ ที่ใส่สี่เหลี่ยม
จังมันตัวใดใช่
อันนี้เป็นรถที่แก่โลงศพมาเนาะพี่น้องเนาะก็6104พี่น้อง เลขทะเบียน ยังรอเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ่ทันได้บ่ได้กลับพี่น้อง รอเบิ่งสักก่อน รอเบิ่งรอชมพี่น้อง
เดี๋ยวไปยืนใกล้ๆอีก
เพลิงไฟกำลังลุกแฮงตอนนี้พี่น้อง
คู่แฟนเนาะเออซับกันเสนอนะ เสือไอ้ได้เสือก็คือกัน บ่ได้มาหากันแต่ก็แพงกันอยู่พี่น้อง โอ้ยคนละเบอร์อย่ามาเทียบ เรื่องพยาจ่อยคือโต ป้าไหมลงมาได้
ไหม้แล้วเป็นน้ำจวดๆตอน
เป็นน้ำจุดๆบ่
แม่น
เรื่องมันเป็นน้ำจุดๆเท่าอี
เสียงน้ำไหลออกมา
เพราะว่าเราเป็นมะเร็งมะเร็ง
บู๊ยระเบิดรอบสองพี่น้อง บู๊มันยังแตกพี่น้อง
เป็นมะเร็ง
สงสัยเป็นกับไผหรือบ่หรือว่าอิหยัง
แม่นเขาจะเป็นมะเร็ง ไหลโจกๆอยู่
น้ำมัน
มันใส่น้ำ
เริ่ม อืด
โอ้ยไอ้เบนก็ยังเห็นเนาะดงบกยังว่า
แต่ว่าไม้สี่เหลี่ยมมาแตกก็เห็นเบิดโตเลยเด้อบัดนี้
ถ้าเบิ่งไม้สี่เหลี่ยมแตกมันสิเห็นเบิดกระตนกระโต โอ้ย
บ่เบนก็เป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องที่มายืนเบิ่งแบบ
แม่น ไกลไผไกลมัน
เต็มหูเต็มตาเนาะพี่น้องก็อยากถ่ายพี่น้องเบิ่งนำพี่น้องเอ้ย
เห็นบ้านอันนี้เคยเขาแบบ
แต่ว่า FC ท่านใดที่ว่า
เขาเจ้าถาเบิ่งนะเขาเจ้าบ่มีหยังนะเฮ้ย
เป็นภาพอนาจารก็ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ
เป็นอยู่บ้านเมื่อเบิด
ก็คือสิบ่ผิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ
แต่อย่าง
ถ้าเป็น
อย่างได้
คอมเมนต์มาหาบ่เบนได้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นเป็นบ้าน เฮ้ยเฮ้ยอันนี้นะ เจ้าผู้บ่เห็นนะ
โอ้ทำเป็นคนทำเป็นอันนั้นเนาะ
เออเป็นคน
โอ้
เฮ็ดว่าเฮ็ดคนเบิ่ง ไผใหม่เฮือนใหม่เฮือนเอาน้ำไปสิด
เป็นประเพณีพี่น้องเอ้ยเฮ็ดวาดเฮ็ดคนพี่น้องบ่ว่า
เอาน้ำไปสิดเสียพอเป็นพิธี
มันเป็นพิธีนะเฮ็ดคนไป
อันนั้น เป็นพิธี เอาน้ำหดเห็นอยู่แต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็เลย
เออเห็นน่ะแหละแต่ละบ่อน
แต่ละหมองแต่ละบ่อนเฮาก็ฮดกันได้
ไปถามมึง
ไปน้ำอนามัยนั่น
บีบใส่จอกนั่นไปฉีด
บีบใส่จอกละไปจะจอกไป
นี่ว่าทางนี้บ่เคย
มันบางที่ก็แล้วแต่บ้านไผบ้านมันเนาะพี่น้อง
ลูกตัวเองอะไรเฮ็ด
แต่ว่า
ว่าเฮ็ดคนเฮ็ด
พิธีมันก็บ่คือกันพี่น้องเฮ็ดว่าเฮ็ดคนแต่ว่า
ดับไพ่มันสิดับ
บางหม่องบางหม่องก็เฮ็ดบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะบางหม่องก็
ทางนี้บ่ได้เฮ็ดบ่
อยากให้เห็นเป็นตู้โคโล
สิดใส่จอกนะ
แค่นี้ถล่มลงใต้น้องได้เนี่ยลมขึ้นเหนือพี่น้อง พุ่นไงมันถึก
อ๋อขาดีดต่อขึ้นมาเลย ว้าย ลูกในท้องเพราะไอ้น้อยนะ
ขาดีดบ่
ดีดแล้วสามี
อันนี้ไม้คือเอาไม้นาสมควรแต่เด้อนี่
เห็นแล้วเฮ้ยเห็นหัวเห็นอีหยังแล้วสามี
อันแสดงว่าเราเก็บโต
อันนั้นของเราบ่อยากตายเนาะอันนั้น
เราเก็บโตบ่อยากให้เขาเห็น
อันนั้นเราบ่ตายเราบ่อยากตายแต่ดีขึ้นมา
โอ้อันนี้แบบว่า
อันนี้ก็คือกันหั้นแหล้วแต่ว่าเรากินข้าวกินน้ำบ่ได้ เราก็ยังบ่อยากตายแต่ว่าตัวพ่อแล้วมันตัน
โอ้
ยังดีเราเก็บ
ทางในนั่นมันเป็นขาวแล้วเกลื่อน
เสา
พยาธิ
อืม
พยาธิเราแบบเรายังบ่อยากตายแต่เรากินยังบ่ได้
แม่นๆตายก็บ่ได้สั่งได้ลาลูกหลานเลยแต่ว่า
เราก็สั่งลาตั้งแต่เจ็บป่วยตั้งแต่สู้
โอ้แม่นพี่น้องเอ้ยบ่ได้สั่งฮอดลา
เรียกว่าเราบ่รอด
บัด
แท้ๆก็
บ่ได้เว้าหยังเลยพี่น้องลูกหลานมาเห็นแต่มื่นตา
ท่านเห็นเรา ส่ำนี้ก็เห็นแล้ว
ตายเป็นโรคเนาะพี่น้องเนาะโรคมะเร็งพี่น้องเอ้ยคือว่าแล้วก็มันพยาธิในโตไผมันพี่น้อง
เป็นเบิ่ง
บ่มีผู้ใดว่าสิบ่อยากได้ดอกเนาะพี่น้อง บ่อยากได้คนและพยาธิไผก็อยากได้อยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนเลยพี่น้องก็มันเป็นพยาธิของไผของมันนะพี่น้องเนาะ
นี่นะเริ่มเป็นตัวดี เราเก็บโตดี
ก็ได้ยินเขาเว้าปกตินะสิดีดแข้งดีดขาออกอันนี้แบบว่าเก็บโตดีเลยนะ
มันก็
แบบเราเบื่อเราหน่ายแบบพยาธิสังขารเนาะ บ่อยากฮู้อยากเห็นตัวนี้เราบ่อยากเอา เบื่อพยาธิตัวเองว่าซั่นซะพี่น้อง อันนี้เป็นครั้งแรกบ่าวเบนที่มาถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้อง
เองนี่ โอ้ย อยากจังหัวมึง
ทางนี้สิเป็นเถียงของเพิ่นเนาะพี่น้อง ห่างจากเถียงประมาณ 15 เมตรพี่น้องเอ้ย ที่ทำพิธีเผาศพพี่น้อง
ไหม้คนแล้ว คันถ้า
ไหม้แต่ว่ามันบ่ทันเต็ง บ่ทันแตก ปกติก็ดีดแต่เฮิงแล้วนี่ เห็นแต่ขาซี้ปางงางแล้ว ดีบ่ดีกลิ้งขลุมๆลงไปอีก
เองน่ะย่านแต่พาตัวนี้ออก
บางหม่องบางบ่อนนะเขาว่าไหม้แล้วคอหลุดก็มีเขาว่า กลิ้งมาเขี่ยเข้าไปอีกพี่น้อง
รอเบิ่งอันนี้ คนเนาะ
อันนี้ก็รอไปเบิ่งอีกพี่น้อง เริ่มเลยพี่น้องเอ้ย
นั่นเห็นโตคนเลย จนเมื่อแล้วพากัน
ศพเริ่มแตกแล้วพี่น้อง ถ้ารอเบิ่งอีกพี่น้อง บ่แม่นขาบ่ซี้โผล่ออกมาแล้วนะ
ยัง
บ่
สวรรค์ชั้นฟ้าเด้อยายเอ้ย เกิดบ่อนดี
ให้อยู่ ให้ดวงวิญญาณของแม่ป้าเนาะ ไปขึ้นหม่องดีเทิงสุข ขึ้นอยู่สวรรค์ชั้นฟ้า ลาโลกนี้ไปสู่โลกหน้าเนาะพี่น้อง
ทางหัวหมอบ่เจ็บบ่ทรมานอีกแล้ว
ไคเลยพี่น้อง
ไปสบายแล้ว ป้าโธ่
ข้างทางหน้ายังบังอยู่
คนได้เลย
คนแล้วอยู่ในน่ะเนาะ
นี่นะ คน
คันเข้าใกล้ก็บ่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันไฟแฮง เพลิงแฮงแหมพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เห็น
ยังกลางคืนเบ้ยอะนะ
เออ กลางคืน
กลางคืนจะบ่
บ่ดีดบ่ดิ้นพี่น้อง แต่ว่าเก็บโตพี่น้องเอ้ย บางคนสิดิ้นเอาพี่น้อง
ภาพมันงาม มันออกไปนะ
เป็นแบบว่าตายแบบที่สวยงามพี่น้องเอ้ย บ่ทรมาน เต็มใจแบบว่าเบื่อกับโรคกับภัยในตนเองเนาะพี่น้อง
เสียงคนยังสนั่น
อันนี้นะไม้ออกมาแล้วนั่น ถ้าว่าตัวนี้อยู่นี่เห็นชัดเลยนี่ ตัวบังๆอยู่นี่ เป็นไม้อัดดังบังอยู่นี่ เด้ๆ โยดเลยพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ยังบ่เห็น
หัวพี่น้องทางนี้ โอ้ย พี่น้อง ผมนั่นน่ะหย่อนลงมานะ ไหม้ผมเลยพี่น้อง อันนี้ครั้งแรกที่เห็นนะพี่น้อง บ่าวเบนก็เป็นในครั้งแรกที่มาเบิ่งแบบโตจริงๆ โตเป็นๆ พี่น้อง ครั้งแรกในชีวิต ไปซอยแต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็แบบว่าสิเก็บไม้เลียนลำแล้วก็จูดตึ้มตั้มแล้วก็สิย่างเมือพี่น้อง อันนี้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งได้ชมกันนะพี่น้อง
แม่น อยู่ปานนี้เนาะ
สมมาพาควรเลยพี่น้องเอ้ย สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง เข้ามาเบิ่งก็ชมก็ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำ FC ทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อ พลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยทุกๆท่าน ขอพ้อกันในคลิปหน้า สบายดีพี่น้อง